สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวปืนของเล่นกันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย อันแรกนะครับคือลูกกระสุนนะครับ นี่ครับเขาแถมมาให้สามอันนะครับ แล้วครับ นี่ รูปร่างแบบนี้นะครับ คุณเห็นรูแบบนี้ไหมครับ นะครับ มันก็จะเจาะมาให้อยู่แล้วนะครับ ไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับ อันต่อไปนั่นก็คือ คือ แต่เด่นปืนไงล่ะ นะครับ วิธีการใช้ ก็ แบบนี้นะครับ ชักออกมา เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ลูกกระสุน มันทำยากนิดหน่อยนะครับ ไปดูตอนที่ผมทำอันนี้เสร็จก่อนนะครับ นี่แล้วครับ หลังจากที่ผมทำเสร็จนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ถ้าใครจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ เอาลูกกระสุนออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วมันสามารถกดตรงนี้ลงไปก็ได้นะครับ เอาเท่าไหนก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากเลื่อนออกมาตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาใส่แบบนี้นะครับ ให้มันลึกเข้าไป เพราะว่าผมชอบมาก นะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้เสร็จแล้วให้คุณชักแบบนี้ ชักเข้าเห็นไหมครับ มันก็จะเข้าตามนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้มากด กระสุนเอาไว้อยู่ครับ ไม่ให้มันออกนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ให้ลูกกระสุนออก นะ นี่ไง งาน และเราก็ ง่ายๆเองนะครับ ตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ มีลูกกระสุนข้างในใช่ไหม นะครับ ยิงโดนตาผมเลย ไม่เจ็บนะครับ แต่ห้ามยิงโดน แต่ห้ามยิง แต่ห้ามยิงกันนะครับ ยิงโดนกัน นี่ เจ็บเลยครับ ห้ามยิงโดนน้องด้วยครับ ถ้า ถ้า แบบ แบบนี้นะครับ ก็จะ รุนแรงมากหน่อยนะครับ แต่มันไม่รุนแรงมากกว่าที่เป็นอันเล็ก นะครับ อันเล็กมันก็เล็ก อันนี้ก็ใหญ่ นะครับ แต่ผม ไม่ ไม่เอาไปยิงกับพี่ ไม่เอาไปโรงเรียนนะครับ เพื่อนจะทำพังนะครับ มันยิ่งแพงกว่านะครับ หกร้อยเท่าไหร่นี่แหละครับ ผมยังไม่รู้เลย นะครับ นะครับ ส่วนวันนี้ก็ของ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ